เข้าเลยนะเข้าเลยนะ
ไม่มีบัตรอ่ะไม่มีบัตรอ่ะเข้าไปเล่น
พี่เข้าแล้วพี่เข้าแล้ว
เอาที่หนูมาเอาที่หนูเร็ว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 เอาที่หนูเอาที่หนู
เลยค่ะ
โคตรเยอะเลย ใส่ชุดแก๊งไม่ได้ใช่ปะ
เราไหวพี่จะไปกลัว
ไม่ได้เหรอ
ไม่รู้
ถอได้ถอ
อยู่ไหนกันนะอยู่ไหนกันนะอยู่ไหน
อยู่ไหนกันอ่ะอยู่ไหนกัน
เฮ้ยอยู่ไหน
กันนะ
อยู่ไหนกันอ่ะอยู่
อ่ะ
อยู่ไหนกันนะอยู่ไหนอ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 ะ
ไหนกันอ่ะอยู่ไหนกันอ่ะอยู่ไหนกันอ่ะอยู่ไหนกันโอ้ยอยู่ไหนกันอ่ะอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
นี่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 
โอ้พี่ยัง
ชุดแก๊งชุดแก๊งชุดแก๊งเอ้ยเอ้ยอยู่ไหนอ่ะ
นี่นี่ อ่ะแล้วพี่
โอเค พี่ลินพี่ลินอยู่นี่พี่ลินพี่ลินมาก่อนพี่ลิน
หนูหนูหลบที่ท่อก่อนนะหลบที่ท่อก่อน
พี่เจหลังพี่เจหลังมา
ก่อนเลยมาก่อนเดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบ
เฮ้ยเพื่อนตายปะ
ไม่ไม่แน่ใจแต่เห็นพี่ลินอยู่นะ
เห็นสามแล้วนะเห็นสามแล้วนะที่เข้ามา
เขาเขาอยู่ฝั่งนู้นกันนะพี่เออยู่ซ้ายมือเห็นไหมพี่ลินอยู่ซ้ายมือ
ไปดิไปดิไปดิ ไม่มีคนไล่นะ
อยู่ไหนอะ
ลืมเอาอาวุธใส่ช่องลืมเอาอาวุธใส่ช่องลืมลืม
ตรงนี้ไหม ใจเย็นลูกพี่
กล้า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 มากันหน่อยมากันหน่อย
เฮ้ยมารวมกันก่อนดิมารวมกันก่อนเฮ้ยเพื่อนตายวะเพื่อนตาย
เราสองคนพี่เจ
มันเข้ามากี่คนเนี่ยพี่ไม่เห็นว่ะเล่นมั่วไปหมดตอนเนี้ย
พี่ลินสลบพี่ลินมึงสลบ
นี่ ตายอีก ตายได้แล้วฮัลโหล ไปหมดแล้วเหรอ หนูไม่อยากเข้าไปเล่นเลยอะ น้องเข้าไป
แล้ว
ฮัลโหลตายกันหมดยังอะ
แล้วพี่หมดแล้วหมดแล้วตรงหนูหมดเลย ไม่ทันได้สลับอาวุธเลยแม่งเอ้ย
พี่ยังไม่ตายเลย กลัวคนเยอะจัด เอ้ยพี่ลิน สวยสามคนพี่ ยังได้อยู่นะยังได้อยู่นะชุบกันเรื่อยๆพี่
พี่ชุบให้พี่ชุบให้
โอเคโอเคโอเคหนูหนูดูให้หนูดูให้ พี่พี่ลินเข้าเข้ามาชุบข้างในได้ปะระวังตายนะ
พี่มียาพี่มี
โอเคโอเค ระวังนะระวังเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน พี่มาตรงท่อนี้ได้ปะมาตรงท่อ
โอ้ my god เติมแพ็คเพนบ้างดีกว่า
เจเติมไปหมดละสามสิบ
เออเติมหมดแล้วเหมือนกัน
สีดำให้สีดำเขาเคลียร์หมดแล้ว
เออ
เรามีกันสามคน
เออ
ของเรามีน้อยเลยหนูยังไม่เติมเลยหนูไปเติม
มีมีดไหมพี่มี
เออ
ก่อนนะ
มีดไหมอุ้ยเขาเขาอุ้ยเขาจะให้เขาให้เขาเคลียร์ก่อน
ไม่มี เอาเคลียร์เลยเขาเคลียร์เลยเราไม่ได้เขาเคลียร์
โอเคโอเค เฮ้ย
หนูกำลังจะไปชูพี่ลินเลยอะเมื่อ
กันเคลียร์กัน
แต่ไม้แต่ไม้เจตีไม่แตกยากนะแบบถ้ามันไม่เข้า
กี้
เออไม่
หัวจริงๆอะ
ไม่เป็นไร
แต่เมื่อกี้ตีตายไป
ไม่เป็นไรไม้ใครก็ตียาก
อยู่
ไม่เป็นไรเราเอามัน
สุ่มๆอุ้ยสีดำ
เราเข้าร่วม
ตีกับสีดำกลัว
เฮ้ย
กลัวพี่ลิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่ลินกลัว
ขอให้เขาแบบตีให้ล้มเยอะๆอะเราจะได้ได้เปรียบเรามากันสามคนเหรอพี่ยำไปไหนอะ
กลัวกลัวกลัว ดู
เขาไปเขาลงเขาออกไป
เขาเขาหมดแล้ว
ออกไปแล้วเหรอทั้งหมดอ่ะ
โอ้ พี่ยำออกไปแล้วเหรอ
กลัว กลัว
ไม่ไว้ใจเพื่อน
กลัว เฮ้ยเราเคลียร์ได้นะพี่ทีละโซนอะ ถ้าแบบชุบโซนเนี้ยโซนเนี้ยเอ้ยไม่ไม่เป็นไรเราเราอยู่นี่ดีกว่าเราอยู่นี่ดีกว่าเราเราอยู่เราอยู่
เคลียร์คนชุบดิเคลียร์คน
เขากำลังเขากำลังรีกันอยู่
เขาเข้าหลังแล้วเขาจะหมดแล้ว
เขากำลังรีกันอยู่เขากำลังรีกันด้วยความประมาณเขากำลังรีกันด้วยกัน
เฮ้ยสีดำสีดำเดียวหมดแล้วนะ
หมดดิชุบเขาชุบเพื่อนไม่เกิน
นี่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 มานี่มานี่ โซนนี้ก่อน
เรียบร้อยล้มแล้วเดี๋ยวจะเดียว
มาดิมาดิ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
จอนชุบพี่บอยก่อนนะ
โอ้ยพี่
โอ้ยหนูตายฮะ อืมสวยพี่ลิน
เจเล่นไป
รวมกันหน่อยก่อน
พี่ลินพี่ลิน โอ้ยหมด หมดแหละ หมดกันชีวิตที่ทำมา หมดกัน หมดแหละกับสิ่งที่ทำมา
ไอพี่เจอย่าเพิ่งท้อเราเราแค่เข้าไปผิดจังหวะเอง
นิดเดียวนิดเดียว
เออ ถ้าเราเข้าไปหลังๆอ่ะเราก็ เราก็ลั่นเหมือนกันแหละ
แต่ได้แต่ได้อยู่ได้อยู่
แต่ก่อนไม่ได้ใครอ่ะ
แต่แต่เจตีแต่เจตีตายเยอะอยู่นะไอไอเนี่ย
ใครอ่ะ จริง
ไม้บวกหนึ่ง <laughs> ตีตายโคตรเยอะ
ได้อยู่
ดู combat ดิ combat ดูไงวะ คิวไปเก้าคน ฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่า พี่เบียร์ยังอยู่ปะเนี่ย
ไม่มีใครฟังเลยว่าพี่เจเรียกเนี่ย
ฮัลโหล ฮัลโหลเจ
อะไรวะ
เปล่าเอา
อะไรไม่ได้เรียกนะ
เดี๋ยว
ออกเข้าวอร์โซนใหม่อ่ะ
ยำเหลี่ยม
ฮัลโหลพี่ไป ทำงานดีกว่า
เล่นเลยเหรอพี่เจ
พี่ไปฟาร์มอยาก
ไปฟาร์มก่อนนะคะ
แบ่งใครใครเล่นอีกบ้างแบ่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 ง
ไปฟาร์มไปฟาร์มดีกว่าพี่ไปฟาร์ม
ไปชวนเพื่อนเองมาเล่นดีย
ไอ้
ชวนเพื่อนมาเล่นตี
เขาเล่นอยู่ ไม่อะไร
ำแล้วเราก็อยู่กับเราไง
ชวนเพื่อนอะไรเพื่อนมีหนึ่งคนเนาะ
ทำอะไรเลย
เขาเดิมพันอยู่พี่เลิฟกลับกลับเนาะ
เขาเร็วพันอยู่
เนี่ยมีกี่คนเนี่ย
สู้ฮานะคะทุกคน
หมดแล้วเหรอ
คนเรามีกี่คนตอนนี้
อ่ะ สองเหรอ